ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง เห็ดบดบ้านเฮา
เคยกินปะ บ่มีหอยเลย
ยำมันบ่ได้
คืนเลย มีหัวหอยเนาะเลย
ผักคาวตองผักกาด
นัวนัว อยู่กรุงเทพก็มีซุปเห็ดกระด้างกินพี่น้อง เก็บมันแต่เสาไฟ <laughs> มอง ปีนเสาไฟเกี่ยว
ผักกาดดอก
นะฮะ บะ บ่แกะนำกัน
ต้มถั่วซุปใส่น้ำ แซ่บ
หอมงาพี่น้องเอ้ย เพิ่นซุปใส่งานำ
ผักคาวตอง เคยกินบ่พี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยวหั่นแซ่บ กับลาบ เข้ากันคักกับลาบ
กินซุปเห็ดกระด้าง กินฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านแม่ซุปให้กิน แม่เฒ่าซุปให้กิน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะเด้อ